ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมป๋องแป๋งนะครับผมจะขึ้นดาวที่ 999 แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ 997 แล้ว ถ้าเราเล่นตานี้แล้วเราชนะ เราได้ MVP เราก็จะขึ้นเป็นดาวที่ 999 ครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่า เราจะเล่นยังไงและเราจะไหวไหมเราจะได้ MVP หรือเปล่า ไปดูกันเลย let's go
เป็ดเป็ดเป็ด
ตาแตกทำไงมาที่
ไหวไหวไหวเชื่อผมเชื่อผม
มันเป็นไงวะ ไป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 
มาเว้ย เจอเพื่อนตัวเองว่ะคนดูเกมเนี้ยนรวิทย์ว่ะเอาดๆดาวที่
โอ้ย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 เจ็บีเจ็บ เจ็บ
999 เราเจอนรวิทย์อ่ะเอาดีๆทักไปบอกนรวิทย์ปล่อยดาวเลย
<laughs>
จริงๆ
ขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
ขอน้อยขอน้อยนะเนี่ย
ขวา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  เชียมันเอาเคียวมาเอาผมเอาเคียวมา
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเขามากับผู้หญิงเขามากับผู้หญิงยังไงแล้วก็หวานเจี๊ยบ
First blood.
ไหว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 
เอาผม ผม
โดนใบแล้วโดนใบแล้ว กูตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
หลังมาหลัง
โดนใบแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยโดนใบแล้วลองพี่หลังหลังหลังอ๋อหลัง
นะ
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ชุบได้ชุบได้
โอเคสวยสวยสวย
โอ้ยโดนตรงไหนยิงโอ้โหข้าง
เออ
ต้องชุบแล้วพี่ไปเลย
เฮ้ย
ใบหนึ่งอะนะ
จะตาย
โอ้โหยิงไม่โดนชื่อตัวนี้เจ็บแล้วนะเพื่อนตัวนี้เจ็บแล้ว โดน130 อ่ะ
จะดาว
Double kill.
โอ้พลาดจัดเลยสู้ๆนะตรงนั้นอ่ะ ตัวนั้น 2-1อ่ะ
ตัวนี้มันพันยาอยู่นะมันพันยาอยู่นะ
มันวิ่งไปแล้วนะวิ่งไปแล้วนะวิ่งมาแล้ววิ่งไปแล้ว ซ้ายซ้ายป้าซ้ายป้า เอ้ยยังไงตรงนี้ยังไม่ไปเลย
ผมปั๊มยาอยู่ผมปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
มาดิ ล่วงโอ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวข้างหลัง ฟันมันเพื่อน ฟัน101เอ้าตาย สวยโอ้ยเก็บ4ได้ทนายอย่างเงี้ย
ฮะ
มาดี
โอ้ยเอาดีๆ
คิวจัดเลยฮะ
เพื่อนมาจับ
ไม่ใส่แว่นเล่นอะ
ขออนุญาตอาร์คเลยกันนะครับ
เอ็ด เอ็ดเอ็ด
ในเลยละกัน
พี่นะ
ได้ได้ได้จัดเลยจัดทนาย
เอ็ด
พี่นะตอนนี้มันยังอยู่ป่ะพี่อัตรากันอยู่
เลย อะไรนะ
ไม่ละ เมื่อกี้ปืนอาร์
ไม่ละไม่บักนะไม่บักนะ
AUG ไม่หมายถึงว่ามันยังมีอยู่ในร้านค้าไหม
ไม่มีไม่มีมันไม่มีขาย เดี๋ยวมันก็กลับมา
สี่กรรมในวัน
รอมันกลับมาน่ะ
บนมีตัวนึง
โอเคครับ
มันจะมีอันหนึ่งอะที่เป็นของฟรีดีมากเลย
มันไปชิดฐานเรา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 
เขามาชิดแล้วเนี่ย เขาขึ้นบนเขาขึ้นบนเขาขึ้นบนฐานเรา
ทีมเอลโอ้ยไอ้เหี้ย
First blood.
เจ็บแล้ววะ
ใครก็ได้กลับมาช่วยได้ปะ
ใบโดนใบโดนใบนะ
พันยาไปหนึ่งได้ปะ
มันเล่นไม่ได้ว่ะทนายผมไม่มีไอ้วอ
โอเคโอเค มันไปหาบัมแล้วอ่ะ
เฮ้ยโดนหลังเลย
นั่น
พูดเลยโดนหลัง ไอ้ โอ้ยโดนหัว
โอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อย
โดนหัวไปละ
Double kill.
โตแล้วโอ้ย
ไม่ตาย
โอ้ยชิบหายแล้วทนายไปแน่เลยนี่ไง
มัน
ตังเหลือ500ป่ะ
ไม่มีเลยพี่
มีเหลือแล้วเหลือคนละร้อยเนี่ย
เหลือ200อ่ะ
สู้
พยายาม
ยัง
สู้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 
แบบลากแผ่นขอบเมาส์แล้ว
ไหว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 
โอ้โหโอ้ย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
ใบหนึ่ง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 
ตัวนี้เขามาชิดเขามาชิดเยอะเขามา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 ชิดเยอะ
สามเลยมาสามเลย
พันยาแป๊บพันยาแป๊บเอ้ยไม่ใช่เด็กเกียร์
ดาวหนึ่ง
สวย
ไปดับยู
ดาวหนึ่งดาว
ดาวเลย
160 160 160ใบหนึ่งใบหนึ่ง
อีกหนึ่งหนึ่ง ยิงหน่อยยิงหน่อยเดี๋ยวตาย
ดาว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 
160 160สวย
สวย
หมดเลย
นัวเนีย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 
อ้าว
ไปบับไปบับ
ใครเขาบอกแล้วพี่ป่องต้อง MVP ไหมเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไรอีกตาหน้าก็ได้
ไม่ เกมไม่ได้ไหนตาหน้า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 
ให้มันชนะก่อนให้มันชนะก่อนไม่เป็นไรหรอก
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวขึ้นไม่เป็นอ่ะ
ปิดไอวอลไงตั้งไอวอลไง
ตายวอตายวอ
ตั้งไงโอเค
ตั้งสองลูกก็ได้
ตั้งตั้งให้
สองลูกได้แล้วสองลูก
ตั้งให้หน่อยได้ปะผมไม่รู้อ่ะ
ตรงตั้งยังไงไม่เคยตั้งบัมตั้งเป็นปะ
อ้าว
ได้
ตอนนั้นนั่งเก่งกับแบงค์อยู่วัดดิวัดขนาดวัดขนาดปึ๊บอ้าวใต้อีกลูกนึง
มาเดี๋ยวตั้ง
ได้แล้ว
นี่เหรอ
แล้วก็ขี่หัวกันปะ
ไม่ได้ไม่ได้ก็ถีบหัวกัน
ได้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 บ้าง
อ้าวจะขึ้นไหมเนี่ยอ้าว
ไม่ได้วะช่างมันช่างมันมันฝั่งเขาขึ้นนะ
ขึ้นได้ขึ้น
ฝั่งเขาขึ้นนะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ตรงนี้กระโดดกระโดดขึ้น
โอเคเดี๋ยวไปเล่นขวาเดี๋ยวไปเล่นขวา
ไอ้ฝั่งเขาขึ้นฝั่งเขาขึ้นฝั่งเขาขึ้น
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฝั่งเขาขึ้นแล้วเว้ย
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อดิพี่กระโดดยิงเลยกระโดดยิงเลยผมรอชุบอยู่
เจ็บ ดาวใช่ปะ
ดาว
ดาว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 
ดาว
ล่างมีล่างมีเอาหน่อยเอาหน่อย
First blood.
ดาวดาวดาว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
หน้าผมเลย
นรวิทย์หนอไปแก้ใช่ปะ
อยู่ไหนอยู่ไห
Double kill.
นวู้ฮู้ จะได้999เลยปะวะ
ดูก่อนดูก่อน
900 9 9 999โอ้ไม่เต็มเหลือนิดเดียว <laughs> เหลือ3แต้มอะ
เดี๋ยวถ้าพี่ยิงประมาณสัก2-3 คิวน่าจะขึ้นนะ
เสียดายจัดเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเรายิงได้สองนี่เอามาเกมนี้แหละขอเจอไก่ขอเจอไก่
มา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 
ราน ครับยังพี่
ฮะโค้ด
ตอนนี้เราก็ 998 ดาวแล้วนะครับ คนดูและก็แต้มมันเหลือติดเดียวมันก็ไม่บวกให้ผมเมื่อกี้ เรามาดูตาที่สองกันเลยดีกว่านะครับมาเลยดีกว่าว่าเราจะไหวหรือเปล่า
คลิปสวยๆหน่อย
อ๋อดีดีแคนเดอร์เบสเอ็กนะด้วย
ใช่ใช่
นั่นแหละเก็บ
โอ้ย
แบบหลายตัวพี่ได้คลิปสวย
มามามาขอ MVP รอบนี้ MVP รอบนี้ MVP มาเลยมาเลย โอ้ยแล้วรอบนี้ยังไงนี่คนดู ใบสองใบสามเลย
เรียกทีมเหรอ
จะเราปึ๊บ
โอ้ย
ยังไงปอกแปลกปาดมา แดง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 โว้ย
โอ้ย โอ้ยดาว
ๆเฮ้ยเอาดี
เอาดิ
ดี
เกิน
รอบนี้ขอยัดเอ็มปั๊บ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 
เฮ้ย
โอ้ย
มาดิเฮ้ย
โอ้ย
รับดันดาวนะ ไม่แน่ใจตีสามตีแบบตีตึงๆเลยอะตีพออีเกิบอะไรเงี้ย
ตัวหนึ่ง
มันเอาลงครบเลยอะตี
ลอง
Blood.
ตึงๆอะ สุดจัดเลยอะตีมันอะ
โอ้ยเข้ามาเข้ามาควรระวังเนี่ย
โอ
โดนบ้าน้แล้วโดนบ้านแล้วโดน้บ้านแล้ว
ยโอ ย อ้าว
เอา
เอาเลยเลยโอ้ยโอ้ย
Double kill.
เอาดีๆ
ตรงผมตรงผมตรงผมสองตัวสองตัวตรง mark ตรง
เดี๋ยวชุบบัมก่อนชุบบัมก่อน
mark ตรง mark สองตัวอีกตัวดาวที่ผมไม่เห็นว่ามีสอง
ชุบให้ไปเล่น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 เลยไปเลย
ชุบใกล้เสร็จแล้วหนีกูเลย
เอาก็ให้เขาไปเล่นไงไปเลยเก็บเลยเก็บเลย
ข้างบนหรือข้างล่างอ่ะ
ล่างบนล่างข้างบนข้างล่างเลยบน
ข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ย
สวยล่างตัวเดียวล่างตัวเดียว
ตัวหนึ่งรีเทิร์น
ตรงนี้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 สวย
Triple kill.
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้โอ้ย
เห็นไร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 เห็นละ
มาเลยมาเลยไหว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 
Double
มาเอามาเอามาเอามาไหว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 
ไหวไหว
โอ้ยไม่ตายนิดเดียวเจ็บจัดเลย
โอ้ย
มาซ้ำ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 มาเห็นแล้วนะไม่เห็นแล้วนะ
Triple kill.
หลบหลบหลบหนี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 
ยิงไป 180 อ่ะเมื่อกี้182ไม่ตายเสียดายจัดเลย แต่เอ๊ะซะหน่อย
มั้งฝั่งเขาเล่นเป็นหมดเลยเล่นใบสี่อ่ะคิดเอาแล้วกัน เขาแบบเหมือนแบบก๊อปสไตล์ไทยอ่ะเล่น
ไม่เรื่องผมเนี่ย ไม่
ไม่มีวิ่งเลยเขาไม่เล่นวิ่งกันเลย
ขึ้นสตาร์อะไรสายล่าง ใช่เหรอ
อยู่ฐานหมดเลยมั้งอยู่ฐานหมดเลยมั้ง
ไม่เอา skill วิ่งมาเลยไม่เอา skill วิ่งมาเลย เอา skill ที่เป็นจำเป็นเท่านั้นมา สวย ปล่อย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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ดาวหนึ่ง ยังไง
โอ้ย
เฮ้ย
Kill.
อดี ดาวมา
เย้
ดาวมา
ดาวพันดาว
ดาวมาเราพันดาวได้เลยพันดาวได้เลยปึ๊บ999
หมดแล้ว
ตรงงานเรียบร้อย
เฮ้ยไม่1,000น่ะเฮ้ยดาวมา
โอ้ย
เอาดีๆเสร็จงานแล้วเว้ย
โอ้ ย
999แล้ว
ตอนนี้เรา top ไรนี่เรา top ไรนี่ตอนนี้เรา top 8ของเซิร์ฟอะคนดู
อ้าวยังจะกดอีกเหรอ ไม่ยังจะกดอีกเหรอเนี่ย
สำหรับที่ใครชอบคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับนี้ปอกขอตัวลาทุยสำหรับวันนี้ป๋องแป๋งขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
โหพี่เล่นน้ำมันสี่เกม